เอาไปช่วยสนับสนุนในสิ่งที่น้องๆกำลังทำอยู่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ ExtraPathriya ราคาของการ investment นะคะ ที่เราจะมีการพูดคุยกับลูกค้า เรื่องที่หนึ่งนะคะ ขอคุยเรื่อง tooling tooling โดยปกติลูกค้าจะมีเงื่อนไขให้เรานะคะ ซึ่งเราก็ต้องพิจารณาด้วยว่าเราจะรับเงินจากลูกค้าเป็นเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ โดยปกติอะค่ะ เคยคุยกันไปแล้วนะคะ ก็คือหนึ่ง lump sum เราก็อยากได้เงินก้อนหลังจากเงื่อนไขทุกอย่าง audit ผ่าน มีการตรวจสอบแล้วว่าเอกสารทุกอย่างครบถ้วน ลูกค้าก็จะจ่ายเงินให้เราก้อนหนึ่งเลย สมมุติเราลงทุน สิบ ล้าน พอหลังจากเอกสาร audit ทุกอย่างผ่านเราก็จะได้เงิน สิบ ล้าน เรื่องนี้ซัพพลายเออร์ทุกๆรายมักจะเสนอให้กับลูกค้านะคะ แต่ลูกค้าเองก็จะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะคะ ที่อยากให้เราเลือกก็คือ Amortization นะคะ คือการ Amortization เนี่ย คือเอาราคาที่เราลงทุน tooling อะรวมลงไปในราคา part ก็คือ part price โดยเอา tooling นะคะ ทั้งหมดสมมติ สิบ ล้าน แล้วเราก็รวม interest rate ไปด้วยก็คือดอกเบี้ยตามเงื่อนไขของนโยบาย เราก็จะรู้ว่ามูลค่าของ tooling ที่เราจะไปเก็บเงินกับลูกค้า เราต้องทำเงื่อนไข Amortization เนี่ย เราก็ต้องเอา volume ที่ลูกค้าให้มาใน อาร์ เอฟ คิว package หรือว่าในเงื่อนไขที่ลูกค้าบอก business ตัวนี้มี volume กี่แสนต่อปีหรือเท่าไหร่ต่อปีนะคะ มาหารนะคะ หารเฉลี่ยออกไป โดยปกติอะ volume ที่เราใช้อะมันจะมีเงื่อนไขอีกเหมือนกันนะคะ ว่าเราจะใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ volume หรือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ volume หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ volume การพิจารณาเรื่องของ volume ในการคำนวณเนี่ย ก็ต้องคุยกับลูกค้าด้วยนะ เพราะว่า car maker บางยี่ห้อขายดีมาก แต่บางยี่ห้อ volume ที่ให้มาจบปีอ่ะมันไม่ได้ตรงตาม volume ที่ให้มา นั่นหมายถึงว่าการคำนวณค่าการลงทุนเรื่อง tooling ของเราอะถ้าเกิดจ่ายไม่ครบ นั่นหมายถึงเราก็จะสูญเสีย ก็พูดง่ายว่าได้เงินไม่ครบ ตรงเนี้ยก็ต้องคุยกับลูกค้าด้วยเหมือนกันว่าจะคำนวณด้วยเปอร์เซ็นต์ volume ที่ยอมรับ เราเสนอไปว่าเราจะเปอร์เซ็นต์ volume อยู่ที่เท่านี้เปอร์เซ็นต์ลูกค้าโอเคไหม ถ้าลูกค้าโอเค เราก็ทำสูตรคำนวณแล้วก็เสนอ Amortization ลงไปในราคาชิ้นงานได้เลยนะคะ เพราะโดยปกติอะเราเองอะไม่อยากได้รับเงินตาม Amortization หรอก เพราะว่าถ้า volume ไม่ถึงอ่ะ มันต้องมานั่งคำนวณกันใหม่ไง เพื่อที่จะได้รับเงินให้ครบ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของ Sales ที่จะต้อง tracking ว่ามันครบหรือยังค่า tooling เนี่ย จาก volume ที่เราขายจนครบปี หรือว่ามีเงื่อนไขว่าจะรีวิวกันทุกๆ หก เดือน หรือทุกๆ quarter สาม มันจะมี สี่ quarter ปีหนึ่งอ่ะ อาจจะต้องคุยกับลูกค้าด้วยนะคะ ว่าจะต้อง มีเงื่อนไขในการรีวิวค่า tooling Amortization ยังไง ถัดมาค่า development เหมือนกันเลย ลักษณะเดียวกันเลย แต่ค่า development เนี่ยบางบริษัทนะคะ เราจะไม่ใช้ volume ทั้งหมดคือค่า development น่ะมันแพงพอสมควรนะ บางครั้งจะแพงกว่าค่า tooling ด้วย อย่างบริษัทเพกต้าเองอ่ะก็จะมีหลาย ๆ เงื่อนไขที่เสนอ แต่ว่าถ้ากรณีเงื่อนไขที่เราได้lump sum payment จากทางลูกค้าโอ้ perfect แหละ แต่ว่ามันจะมีบางลูกค้าที่เขาจะให้เรา amortize ลงไปใน part price แล้วก็ tax เหมือน tooling อะนะ เราต้องกำหนดระยะเวลาด้วย อย่าง tooling เงี้ยบางครั้งเรากำหนดระยะเวลา สอง ปี สาม ปี สี่ ปี อันนี้มันก็ง่ายเนาะเพราะค่า investment มันก็จะไม่สูงกว่า development แต่มันก็เป็นหลักล้านนั่นแหละ อย่างที่บอกอะ่ะ มันมี factor ที่เราจะรู้ว่า โอเค เราใช้ total ของปี amortization ตามเงื่อนไขที่คุยกับลูกค้าได้ แต่ทีเนี้ยค่า development อะเราอยากได้ก่อนไง เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเราอะ development part ตั้งแต่เราได้สเปคมา แล้วพอหลังจากทุกอย่างมัน feed ด้วยสเปค มันก็จะ mass production ก็คือ part อะ complete พร้อมที่จะไปประกอบรถยนต์ลงตลาดขาย นั่นหมายถึงว่าเราลงทุนล่วงหน้า เราก็อยากได้เร็วเหมือนกันการ development นะ โดยปกติอ่ะมันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเราหลายหน่วยงานมากเลย อย่างบริษัทเทคต้าเนี่ย เรามีต่างประเทศเป็น อาร์ แอนด์ ดี นะคะ develop part เราก็มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องไปเคลียร์กับฝั่งเขาเหมือนกัน ซึ่งมันสูงมาก เราก็ไม่ต้องการที่จะได้เงินช้าไง เพราะนั้นตัวนี้ก็ต้องมีเงื่อนไขคืออาจจะขอเจรจาว่า amortize อยู่ที่ หนึ่ง ปีหรือ สอง ปี แล้ว หนึ่ง ปี สอง ปีเนี่ยคือเราก็หารกันง่ายๆเลยว่าหารจำนวนเดือนหรือยังไง คือบางครั้งมันไม่ได้หารด้วย volume เพราะว่าถ้าหารด้วย volume อ่ะนั่นหมายถึงระยะเวลากว่าจะได้เงินน่ะมันนาน แต่ถ้าเกิดเราหารใน หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีเราก็จะรู้ไงเอาเอาเดือนหารไปเลย ถ้า หนึ่ง ปีก็สิบสองเดือน ถ้า สอง ปีก็ ยี่สิบสี่ เดือน เพราะนั้นเราจะได้เงินเร็ว มันก็จะต้องมีเงื่อนไขอย่างถ้าเกิด หนึ่ง ปี สอง ปีเนี่ย อย่างบริษัทบางบริษัทเขาก็ไม่คิดค่า interest rate หรอก เพราะว่าถือว่าเป็นการ cooperate ก็คือการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าเล็กๆ น้อยๆนะคะ ซึ่งถามว่า interest rate เนี่ย ถ้ามันไปคูณด้วยปริมาณค่า investment ของ development ที่มันเป็นหลายๆ สิบล้านเนี่ย มันก็แพงนะ บางครั้งเนี่ย หนึ่ง ปี สอง ปีเราก็ไม่คิด หลาย ๆ ปี เช่น สาม ปีขึ้นไป อยู่ใน limit ห้า ปีเนี่ย ก็คงต้องคิดแหละ อีกอย่างหนึ่งนะ ค่า packaging จะบอกว่าการลงทุน packaging อย่างบริษัทเพกต้าเนี่ย มันเป็นเหล็กก็คือที่เรียกว่า dolly จากวิดีโอก่อนหน้านี้ คือเวลาเราลงทุน dolly นะคุณ เราต้องลงทุนทีเดียวนะคะ เราจ้าง supplier design เรามี องค์กรที่เราไปให้เขา develop เขาก็มีค่า develop การลงทุนการควบคุมเหมือนกัน เพราะนั้นน่ะเขาจะชาร์จเรา หนึ่ง dolly นะ มูลค่ามันก็แพงเพราะมันเป็นเหล็ก size dimension มันใหญ่ อย่างของพิกต้าเนี่ยลงทุนนี้ก็หลายล้าน เพราะนั้นน่ะ ค่า packaging อ่ะ ทางเซลล์ก็ต้องคุยเงื่อนไขว่า เราจะเอาเป็น lump sum หรือเราจะเป็น Amortization แต่โดยปกติอ่ะก็จะคุยลักษณะเดียวกันนี่แหละว่าจะจ่ายเป็น lump sum แต่โดยปกติ packaging ลูกค้าจะให้ลงใน part price อย่าง packaging เนี่ยมันก็ยังอะลุ่มอล่วยได้เพราะว่าค่า investment นะคะมันหลักไม่กี่ล้าน โดยปกติมันจะต่ำกว่าค่า tooling กับค่า development เราก็จะต้องเหมือนกับ cooperate กับลูกค้าในเรื่องเงื่อนไขเป็น Amortization ไป พอหลังจากมีเงื่อนไข Amortization ลงไปใน part price แล้วถูกไหมคะ ถัดมา Sales อ่ะจะต้อง tracking ไง อย่างสมมุตินะที่พี่ต้าพูดให้ฟัง ถ้า volume ปีนั้นน่ะมีแนวโน้มทางที่ไม่ดีประมาณเดือน หก เดือน เจ็ด เดือน แปดเนี่ยเริ่มมีแววแล้ว เพราะเราจะรู้ไงว่าครึ่งปีผ่านมาเนี่ย volume ที่ลูกค้าซื้อขายเราได้ตามที่ลูกค้าให้ award เรามาไหมหรือว่าได้ business agreement มาไหม ถ้าเกิดดูแววเราไม่ถึงเนี่ย เราจะต้องมีการไปคุยกับลูกค้าว่าเราจะขอรีวิวในการดูค่า development หรือค่า tooling อีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าดูแล้ว volume ไม่น่าจะถึง ก็ต้องทำการ calculate คือคำนวณนะคะการคำนวณมาใหม่ว่า ถ้าเกิดตอนเนี้ยมันผ่านมาแล้วเนี่ยสมมตินะ ปีหนึ่งอ่ะหนึ่งแสนคัน สมมติหนึ่งแสนคัน ผ่านมาครึ่งปีเพิ่งจะได้แค่สามหมื่นคันอย่างเงี้ย ที่เหลืออีกเจ็ดหมื่นเนี่ย ดูแล้วอ่ะไม่น่าถึงแน่เลย เพราะนั้นน่ะที่เหลือเจ็ดหมื่นก็มาดูสัดส่วนว่าเราได้ค่า tooling มาแล้วเท่าไหร่ แล้วที่เหลือเนี่ย เราต้องคำนวณออกไปว่าปีนั้นน่ะ ส่วนต่างเนี่ยมันหายไปเท่าไหร่ก็เอาไปบวกทบทับทับกันไปทบกันไป หรืออาจจะมีเงื่อนไขว่าโอเค จะขอรีวิว แล้วเอาไปทบกับปีหน้า คืออันนี้มันอยู่ที่การตกลงกันระหว่างซัพพลายเออร์กับลูกค้า แต่ว่า point คือ ถ้า volume มีแนวโน้มที่มันจะไม่ถึงกับ agreement หรือว่าตัวเลขที่ให้มาตั้งแต่ อาร์ เอฟ คิว หรือว่าตอนที่เราตกลงกันมาแล้วกันเนาะ ก็ต้องมานั่งคุยนะ แล้วก็ รีวิวเพื่อคำนวณให้มันถูกต้องว่าจะได้ ค่า tooling หรือค่า development หรือค่า packaging อ่ะครบ ตามที่ตกลงตอนที่เราลงทุนเสนอไปแล้วกับลูกค้าตอนแรกอ่ะ เมื่อไหร่มันจะครบแล้วจะครบกันด้วยเงื่อนไขแบบไหน อันนี้ต้องคุยนะ เพราะว่าตัวนี้ผู้บริหารก็จะโฟกัสกับเซลล์เพราะว่าถ้าเกิดลงทุนไปแล้วแล้วได้ไม่ครบอ่ะ มันเหมือนเราก็ขาดทุนไงคุณ เรามาคุยกันในจุดเล็กๆน้อยๆเพื่อให้รู้ว่าสอดไส้ในเรื่องของการทำใบ quotation หรือใบเสนอราคาที่เราคุยกับลูกค้า เงื่อนไขพวกนี้มันเป็นเงื่อนไขที่มีสิ่งที่เป็นมูลค่าสอดแทรก ถ้าเราไม่ aware หรือว่าไม่ระมัดระวัง ไม่ tracking แล้ววันหนึ่งอะเราพลาดคือลืมไปเลยแล้วปรากฏว่าถ้าเราได้เกิน แล้วลูกค้า สมมติลูกค้าจ่ายเงินเราเกิน แล้ววันหนึ่งลูกค้า บอกว่าเฮ้ยจ่ายเงินเกินเขาขอเรียกคืนได้ แต่ถ้าเกิดลูกค้าจ่ายเงินไม่ครบเขาอาจจะนิ่งๆ แต่ถ้าเราไม่ track อะเราไม่ไปตรวจเช็คดูว่ามันไม่ครบอะ ก็ขาดทุน บริษัทเราก็ขาดทุน การตรวจเช็คสิ่งที่เราเสนอลูกค้าไป เงื่อนไข ต่างๆสำคัญมากนะคะ ให้น้องๆเอาไปคุยนะคะ เวลา เกิดการสัมภาษณ์เรื่อง Sales หรือว่าอาจจะเอาไปใช้งานกับในส่วนของ Sales ที่ตัวเองใช้งานนะคะ ก็เอาไป apply ดูนะคะ เอาไปช่วยสนับสนุนในสิ่งที่น้องๆกำลังทำอยู่ได้นะคะ ก็ขอให้การทำงานราบรื่น สัมภาษณ์งานสำเร็จทุกคนนะคะ บ๊ายบาย